เราเลยบอกว่านิมนต์มานี่บ่ไม่หยังดอกหลวงปู่พะนะนิมนต์มานี่ก็ชี้เบิ่งดูเลขนี่ไปบอกโยมนะนี่แหละโตมันสิออกพะนะ
บ้านเลขที่นี่ติปู่
อ่า บ้านเลขที่แหละโตมันสิออกพะนะ
ครับ
กับเบิ่งบ้านเลขที่เรียบร้อยแล้วป้ามันเป็นแนวนี้ก็ สิเป็นแบบเดียวกับฝันฝันแบบเดียวกับฝันตอนมันออกหนึ่งหนึ่งหกกับ หนึ่งเจ็ดนะตอน ตอนมันออกอะนะแบบเดียวกันเลยนะ
โอ้งดงดก้อนหนาหุ่นครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะครับสำหรับมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ สามสิบ พฤษภาคม หกสิบเจ็ด ครับ มื้อนี้จะมีแต่คลิปแบบว่าเป็นเลขที่ว่า พิเศษนะครับพี่น้องเนาะแต่ว่าก็มีเลข ของพ่อรองครับผมที่เขามาเป็นเลขคำนวณครับพี่น้องแต่สอบมานี่ก็จะเป็นเลขของน้องพลอยครับผมเด็กมีเซนส์ครับ ให้ตัวเลขมา คู่เดียวครับพี่น้องเนาะแต่ว่าฟังดีๆเหมือนน้องจิ อ่า บอกเป็นเลขเบิ้ลนี่แหละครับผมครับแต่ก็ตีมาแล้วครับพี่น้องเนาะแล้วแต่พี่น้องที่จะพิจารณา ฟังเอาเด้อครับผมในคลิปครับ แล้วก็เลขพ่อร้องครับผมเลขพ่อร้องเป็นโค้งสุดท้ายครับพี่น้องเนาะที่ลงไปคลิปที่สองครับคลิปที่สามนี่เป็นเลขของ ปูปราสาทเด้อครับผมเป็นเลข อ่าพี่บอกครับพี่น้องเนาะนี่ก็เป็นเลขทางนิมิตคือกันครับผมครับในมื้อนี้ก็จะเป็นเลขทึ่งเด็กน้อยมีเซนส์ครับผมเลขปูปราสาทและก็เลขของพ่อหลองเด้อครับพี่น้องในคลิปนี้ครับอ่าในมื้อนี้ครับพี่น้องเนาะครับเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข ของปูปราสาทโค้งสุดท้ายเลขผีบอกครับผมเก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปูครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังโค้งสรุปโค้งสุดท้ายเลขปูปราสาทกันเลยครับ ปูครับเก่ามาเชียร์ครับกราบนมัสการปูปราสาทครับผม
ฮัลโหล เจริญพร
ครับปู
จ้าขอเจริญพรไปยังเก่าไม้เชียและก็ทีมงานและ ผู้ฟังทุกสถานที่เด้อ
ครับ โอ้ปูเสียงใสแล้วอยู่ดีไม่แห้งขึ้นแล้วเนาะปู
ก็ดีขึ้นแต่ว่าเพลียแม้เพราะว่าไปตรวจเบิ่งแล้วบ่มีโรคหยังดอก เพราะว่ามันเป็นไข้หวัดธรรมดาแล้วก็เศร้าแล้ว
ครับ
หายดีแล้วมีแต่เพลียซื่อๆมาอยู่วัดมาอยู่วัดนะเฮาอาจจะเนาะ
ครับปู ครับ อัดละปูครับผม
มันจังซี่เด้อ อ่านอนเมื่อคืนนี่ตอนก่อนที่แกล้ง ก่อนที่แกล้งนั่นน่ะมันมัน
ครับ
อ่ามีโยมมานิมนต์ มีโยมมาขอนิมนต์ไปสันเขาอยู่เฮือนแน่หลวงปู่พะนะ
ครับปู
ก็เลยก็เอาพระเท่าไรล่ะพะนะ เพิ่นว่าเอาพระทั้งหมดเก้าสิบแปดรูปพะนะเอาขึ้นเสี้ยวหลายแต่โยมหาให้แน่หลวงปู่ได้บ่เก้าสิบแปดรูปพระพะนะ
ครับ ว้าว เก้าสิบแปดรูป
บัดนี้เดี๋ยวสิหาให้ดอกพอดีก็เลยว่าไปไสล่ะ ไปพุ่นละไปหมู่บ้านที่ซื้อไว้ขึ้นบ้านใหม่พะนะ
ครับปู่
ก็เลยไปฮอด ได้ได้ได้พระยังยังบ่ไปเหมือนทุกคนดอกแต่ว่านิมนต์เพิ่นละโทนิมนต์เพิ่นหนาเก้าสิบแปดรูป
ครับปู่
จักสิไปตัวใดเลยไปฮอดก่อนเพิ่นเลยเป็นนาง นี่แหละหลวงปู่พะนะบ้านเลขที่ศูนย์เก้าหนึ่ง ทับหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่ล่ะพะนะ ไปฮอดบ้านเลขที่ศูนย์เก้าหนึ่งทับหนึ่งเจ็ดหนึ่งพะนะ
ศูนย์เก้าหนึ่ง ครับปู่
เอ๊ะปะเนี่ยมันเป็นจังสี่เคยเคยมาจังสี่นิยมแต่ว่าสุดก้อนเลขออก เลขออกหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งหกกับมัน มันแบบเดียวกันฝันแบบเดียวกันในตัวในเย็นในหัวใจนะ
ครับปู่
ในในความคิดแหละก็เลยว่า พอดีก็เลยไปไปตามเพิ่นนิมนต์เนาะ
ครับ
ก็ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกคนฟังอยู่ตอนนี้โดยเฉพาะ มันเป็นหมู่บ้านเอ่ออยู่ทางปากน้ำสมุทรปราการไหม
ครับปู่
เอ่อจากเอ่อกรุงเทพไปกับถนนศรีนครินทร์พนเลี้ยวเข้าไปจำได้นะเพราะว่าฝันนี่เนี่ยฝันความฝันเนาะ
ครับ ครับ
ไปฮอด เอ๊ะคือเป็นจังซี่เนาะบัดนี้ก็เลยตีเป็นเลขว่าศูนย์เก้าหนึ่งแล้วก็ อ่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นนิมนต์พระเก้าสิบแปดรูปพระก็ทยอยไปอยู่ไปบ้านเพิ่นเป็นงานยิ่งใหญ่เลย อ่าเจ้าของบ้านเพิ่นเลยว่าหลวงปู่ ที่นิมนต์มานี่บ่มันหยังนี่นี่นิมนต์มาบอกหวยคักๆนี่พะนะ
อืม
ให้หลวงปู่บอกญาติโยมเลยเด้อทุกผู้ทุกคนพะนะ
ครับ
เอ่อก็ได้ตีเป็นศูนย์เก้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะฉะนั้นญาติโยมก็พอเป็นแนวทางแต่ฝันเมื่อคืนนี่คือยังเรื่องจริงเรื่องจังอีหลีนี่ไง
ครับแล้วเก้าแปดนี่เดี๋ยวปู่
ก็เลย แมนละ
เก้าแปดนี่พระพระนิมนต์พระเก้าสิบแปดรูปนี่ลงไปบ่ปู่
ฝัน เอ่อนิมนต์พระเก้าสิบแปดรูปให้หนูเนี่ยพะนะมามามาบอกให้นิมนต์นะ
อ๋อ
แต่ว่าการนิมนต์ก็ยังบ่ไปครบหมดดอกแต่ว่าหลวงปู่ไปฮอดกับทีมงานไปฮอดก่อน นะ
ครับ
ไปฮอดก่อนอ่ะบ้านบ้านเลขที่เพิ่นเพิ่น
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งแม่บ้านเลขที่ศูนย์เก้าหนึ่ง
ครับ
อ่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งอะนะ
ครับปู่
แต่ว่าเราเลยบอกว่านิมนต์มานี่บ่ไม่หยังดอกหลวงปู่พะนะ นิมนต์มานี่ก็ชี้เบิ่งดูเลขนี่ไปบอกโยมนะนี่ละโตมันสิออกพะนะ
บ้านเลขที่นี่ติปู่
อ่า บ้านเลขที่ละโตมันสิออกพะนะ
ครับ
กับเบิ่งบ้านเลขที่เรียบร้อยแล้วป้ามันเป็นแนวนี้ก็ สิเป็นแบบเดียวกับฝันฝันแบบเดียวกับฝันตอนมันออกหนึ่งหนึ่งหกกับ หนึ่งเจ็ดนะตอน ตอนมันออกอะนะแบบเดียวกันเลยนะ
อ๋องวดงวดก้อนหนาพุ่นครับผม
งวดก้อนหนาพุดละฉะนั้นขอญาติโยมทุกคนทุกคนเด้อไอเป็น
ครับ
แนวทางไว้หลวงปู่ฝันเมื่อคืนนี่คืนเช้าของวันที่สามสิบ
ครับปู่ ครับปู่ไลน์มาหาด่วนเลยครับผม
นะ เออไล่มาหาด่วนเลยไล่ต่อหาเก่าไม่เชี่ยเลยบอกว่าได้ตัวดีแล้ว
ครับ
บัดนี้ ข้าเจ้านิมนต์ไปเจ้าของบ้านบ่มันหยังเด้เนี่ยมีงานเลยนิมนต์มาให้บอกหวยให้เอาหวยไปบอกโยมแน่ปะนะ
ครับ โอ้ ครับผม
แล้วบอกตรงๆอย่างนั้นก็ให้พิจารณาไปได้ญาติโยมว่านี่เป็น
แบบนี้ครับผม
บ่เป็นเลขบ่เป็นเลขคำนวณ
ครับ
เป็นเลขเอ่อเลขหลวงปู่ฝันฝันตอนขอนในแกงของวันที่ เอ่อสามสิบนะนะ
ยิบ อ่ะครับผม
มันกับมือกับสามเอ็ดแล้วมันวันที่หนึ่งออกแล้วยังมีเวลาอยู่เข้าไม่เชื่อเพิ่นกันสิออกกระจายข้าวไปให้ญาติโยม
ครับลงมาแรงเนี่ยนะปู
ทุกผู้ทุกคนเด้อ
ครับ
นะ เอาย้ำอีกทีหนึ่งเด้อ
เอา ครับปู
หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งแล้วก็เก้าแปดเก้าสิบแปดลูกพระนะนะ
ครับ ครับปู
ไปน้ำกันฉะนั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอให้ญาติโยมเป็นแนวทางไว้อาจจะโชคดีมีโชคที่ได้ร่วมกันทำบุญทำทานนำกันนอ
ครับ ครับปู
ท้ายนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมและก็ ทางด้านของไอ้เก้ามาเชียร์และน้ำเชียร์และตลอดครอบครัว ตลอดพี่น้องเบิ่งอยู่นอก หรือว่าฟังอยู่นอกนิวซีแลนด์แน่
ครับ
อ่าโดยอังกฤษแน่เยอรมันแน่พุ่นน่ะ อยู่ยุโรปก็มีเด้เขาเจ้าโทรมาฟังรายการเก้ามาเชียร์แสดงดังไปไกลเขาเจ้าอุบเขาเจ้านิ่งอยู่นะ
ครับปู ครับ
ก็ขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคน
<laughs>
โชคดีอยู่ดีไม่แห้งขอเจริญพร
สาธุกราบขอบพระคุณกราบนมัสการครับ เอาครับพี่น้องครับผมปูกับ สายด่วนมากเลยครับพี่น้องเนาะเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับผม ครับผลอ่าฝันสดสดร้อนๆครับพี่น้องฝันสดสดร้อนร้อนๆ ครับฝันว่าไป หา บ้านโยมเพิ่นนิมนต์ครับผมครับ เพิ่นนิมนต์พระเก้าสิบแปดรูปครับพี่น้องเนาะไปบ้านเลขที่ ศูนย์เก้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งครับผมศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ ปูว่าปูฝันแบบนี้ครับพี่น้องเนาะเลขเคย ออก หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดครับผม นี่ครับพี่น้องเป็นโค้งสุดท้ายครับผม ก็ลองเบิ้งครับพี่น้องเนาะเลข ของปู บ่หลายคูบ่หลายหางครับผมเบิ้งเป็นแนวทางเสียงสวกเสียงดวงเด้อครับพี่น้องครับเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกัน ครับท้ายคลิปนี้ เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดี ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับผมหนึ่งมิถุนายนหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ